วันนี้เรามาอัปเดตในส่วนของสินเชื่อธนาคารออมสินนะคะสำหรับสินเชื่อสู้ภัย COVID-19 ล่าสุดที่ธนาคารออมสินได้ปิดยื่นกู้เป็นการชั่วคราว วันนี้เรามาดูกันว่ามีสินเชื่ออะไรบ้างที่ธนาคารออมสินประกาศให้เงินกู้ช่วยคนไทยสู้ภัย COVID-19 ล่าสุด ซึ่งจัดโปรลดอัตราดอกเบี้ยเหลือเพียง 0.49% ต่อเดือน เรามาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับล่าสุดนะคะ มาติดตามการเกี่ยวกับสินเชื่อสู้ภัย COVID-19 ที่เป็นวงเงิน 10,000 บาท โดยธนาคารออมสินได้แจ้งขอปิดรับการยื่นกู้สินเชื่อสู้ภัย COVID-19 ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo เป็นการชั่วคราว เพื่อดำเนินการอนุมัติคำขอที่คงค้างในระบบจำนวนกว่าแสนรายการ และจะเปิดให้กดรับสิทธิ์อีกครั้ง ราวต้นสัปดาห์หน้า โดยสำหรับผู้ที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำสัญญาผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ธนาคารออมสินจะขยายเวลาการกดทำสัญญาออกไปให้ จนกว่าจะกลับมาเปิดระบบอีกครั้ง ซึ่งจะประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ ซึ่งนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้เปิดเผยว่าตามที่ธนาคารได้เริ่มเปิดให้ประชาชนกดรับสิทธิ์ขอกู้สินเชื่อสู้ภัย COVID-19 บนแอปพลิเคชัน MyMo มาตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมนั้น พบว่ามีประชาชนจำนวนมากที่เข้ามากดรับสิทธิ์ขอกู้ ธนาคารจึงขอแจ้งปิดการให้บริการสินเชื่อสู้ภัย COVID-19 ผ่านแอป MyMo ชั่วคราว เพื่อดำเนินการอนุมัติคำขอสินเชื่อที่คงค้างอยู่กว่าแสนรายการโดยเร็วที่สุด คาดว่าจะสามารถเปิดระบบให้เข้ากดรับสิทธิ์ได้อีกครั้งราวต้นสัปดาห์หน้าสำหรับผู้ที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้ว และยังไม่ได้ดำเนินการทำสัญญาผ่าน MyMo Digital Contract ธนาคารจะขยายระยะเวลาการกดทำสัญญาผ่าน MyMo ออกไปให้จนกว่าจะเปิดระบบอีกครั้ง ทั้งนี้โครงการสินเชื่อสู้ภัย COVID-19 กำหนดวงเงินให้กู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท วงเงินโครงการ 10,000 ล้านบาท รองรับการให้สินเชื่อแก่ประชาชนได้มากกว่า 1 ล้านราย ซึ่งปัจจุบันหลังเปิดให้ยื่นขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน MyMo 5 วันทำการที่ผ่านมา ธนาคารออมสินได้อนุมัติสินเชื่อให้ประชาชนแล้วจำนวนกว่า 250,000 รายโดยล่าสุดธนาคารออมสินได้ประกาศจัดโปรลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์และรีไฟแนนซ์ลงเหลือเพียง 0.49% ต่อเดือนตลอดอายุสัญญาสำหรับผู้ยื่นกู้ในช่วงโปรโมชั่น 2 เดือนนี้ ซึ่งธนาคารออมสินได้ร่วมกับบริษัทเงินสดทันใจจำกัดช่วยคนไทยสู้ภัย COVID-19 โดยธนาคารออมสินร่วมกับบริษัทเงินสดทันใจจำกัดช่วยผู้เดือดร้อนจาก COVID-19 แก้ปัญหาขาดสภาพคล่อง เปิดจุดบริการรับจำนำทะเบียนในสาขาธนาคารกว่า 550 แห่ง พร้อมลดดอกเบี้ยเหลือเพียง 0.49% โดยนายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เปิดเผยถึงการเดินหน้าบทบาทธนาคารเพื่อสังคม ที่ธนาคารเร่งเพิ่มช่องทางช่วยเหลือประชาชน หรือผู้ที่ขาดสภาพคล่อง เนื่องจากผลกระทบของการแพร่ระบาด COVID-19 ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่ำและได้รับเงินเร็ว อีกทั้งเป็นการสนองนโยบายรัฐบาลในการช่วยประชาชนกลุ่มฐานรากที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบในครั้งนี้ โดยธนาคารออมสินร่วมกับบริษัทเงินสดทันใจจำกัด ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ลงชั่วคราว เหลือเพียง 0.49% หรือเท่ากับ 11% ต่อปี สำหรับผู้ที่ยื่นขอสินเชื่อในช่วงเวลาโปรโมชั่น 2 เดือน จะได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนี้ตลอดอายุสัญญาทั้งนี้เปิดรับจำนำทะเบียนทั้งที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ปลอดภาระหนี้และที่ประสงค์รีไฟแนนซ์เพื่อลดภาระดอกเบี้ยสัญญาเดิม ซึ่งคาดว่าจะช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือเพิ่มสภาพคล่องในชีวิตประจำวันของผู้ที่เดือดร้อนได้ และนอกจากนี้ธนาคารออมสินได้เปิดจุดบริการสินเชื่อจำนำทะเบียนภายในสาขาธนาคารออมสินจำนวนกว่า 550 แห่งทั่วประเทศ เพื่อเพิ่มช่องทางแก่ผู้ที่สะดวกใช้บริการที่สาขาของธนาคาร โดยมีทีมงานของบริษัทเงินสดทันใจจำกัด พร้อมมอบบริการด้วยขั้นตอนที่สะดวกรวดเร็ว ให้ผู้ที่ผ่านการอนุมัติสินเชื่อสามารถรับเงินได้ภายใน 15 นาที ผู้ที่สนใจสามารถไปติดต่อขอสินเชื่อที่จุดบริการเงินสดทันใจภายในสาขาธนาคารออมสินกว่า 550 สาขาได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อสาขาธนาคารที่ให้บริการได้ที่เว็บไซต์ www.gsb.or.
.or.th และที่สาขาของศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจจำนวนกว่า 5,000 แห่งทั่วประเทศ โดยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถให้บริการโดยบริษัทเงินสดทันใจจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างธนาคารออมสินกับสวัสดิ์มีเป้าหมายเพื่อผลักดันภารกิจธนาคารเพื่อสังคม ช่วยให้ผู้มีรายได้น้อย สามารถเข้าถึงแหล่งเงินได้ง่าย ด้วยต้นทุนที่ถูกกว่า โดยบริษัทดำเนินธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนมอเตอร์ไซค์และรถยนต์นำเสนอดอกเบี้ยที่เป็นธรรม และมีกำไรทางธุรกิจที่เหมาะสม ซึ่งจุดเด่นของสินเชื่อจำนำทะเบียนรถก็คืออนุมัติไวรับเงินใน 15 นาที ไม่ต้องโอนเล่มทะเบียน จำนำเล่มมอเตอร์ไซค์รถก็ยังมีขี่ แถมฟรีค่าธรรมเนียม ไม่ต้องใช้สลิป ไม่เช็คประวัติการเงิน เลือกผ่อนชำระได้ นานสูงสุดถึง 36 เดือน โดยเอกสารประกอบการสมัครมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. บัตรประชาชนตัวจริง 2. ทะเบียนบ้าน 3. เล่มทะเบียนรถตัวจริงที่ปลอดภาระแล้ว และ 4. สมุดบัญชีธนาคาร และเพิ่มเติมในกรณีรีไฟแนนซ์จะใช้เอกสารแสดงรายได้ สำเนาเล่มทะเบียนรถ เอกสารสัญญาไฟแนนซ์ปัจจุบันหรือการ์ดค่างวด และสุดท้ายคือเอกสารบิลใบเสร็จย้อนหลัง1งวดล่าสุดค่ะ โดยคุณสมบัติของผู้สมัครสินเชื่อต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย อายุ 20-65 ปี มีชื่อเป็นเจ้าของเล่มทะเบียนรถ กรณีเป็น รีไฟแนนซ์ ต้องมีชื่อเป็นผู้ครอบครอง และอายุรถไม่เกิน 15 ปี หรือตามที่บริษัทพิจารณาตามความเหมาะสมเป็นรายกรณี โดยการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด และเงื่อนไขอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าค่ะ โดยท่านไหนที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.gsb.or.th หรือสามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 1115 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ